ไม่ยากครับคนไข้นอนเลยครับคุณหมอเตรียมครับ เชิญเลยครับ โอเคไหมครับ ใครอยากโอเคตบมือดังๆครับ นอนลงไปเลยครับคุณหมอครับถ้าอยากให้คนไข้รับงานต่อได้สิบวันจากท่าฟ้าผ่าครับ โอเคไหมครับ เชิญเลยครับ ฟ้าแลบที่เราไม่สนใจอะไรนะครับ ทุอาชีพทุเรียนเดี๋ยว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  ฟ้าผ่าไม่เอา ขอเป็นฉีกทุเรียนเพราะตะกี้เป็นช่วงล่าง ไม่ได้เป็นช่วงบนโอ้โทษทีครับผมดูผิดฮะโอเคนะครับคนไข้อยากรับงานไหมครับ โดนแล้ว ไม่เป็นไรครับช็อตเดียวครับช็อตเดียวคะแนนเต็มสิบครับโอเคครับฉีกทุเรียนครับขอเสียงปรบมือเลยครับ เดี๋ยวครับโอมหรือยังครับ ไม่เอาครับคนไข้ไม่ได้ยินนะ จังหวะครับจังหวะไปไหนแล้วครับจังหวะ โอ้โห โอ้งามงามพรึมครับงามพรึม สงสัยงามพรึมทั้งหมอทั้งคนไข้เลยครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลุ่มสามครับขอบคุณครับ เก็บหมอน <laughs> มีมีผู้ชมบอกว่าเก็บหมอนทองไว้ด้วยรู้สึกว่าจะร่วงอยู่หลายชิ้นอยู่ นะครับโอเคครับกลุ่มสุดท้ายครับที่เราจะได้